สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องอวสานโลกสวย เรื่องราวของเกตเด็กสาวที่มีอดีตเลวร้ายกับการที่เคยเป็นเน็ตไอดอล และเธอก็โดนแฟนหลอกไปให้เพื่อนโซเดมาคอม เธอได้มาร่วมมือกับเพื่อนโรคจิตอย่างแจ็คจัดการกับไอดอลสาวม.ปลายสองคนที่กำลังมีความสุข กับการสร้างนิยายโลกสวยเรียกยอดไลค์จากคนดู เกตมองว่ามันเป็นการตอแหลและน่าหมั่นไส้ เธอเลยวางแผนจัดการทั้งสองคน เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สาวน้อยน่ารักคนนี้ เธอชื่อว่าแคร์ แคร์มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปิ้ล เปิ้ลเป็นคนที่ชอบเขียนนิยายมากจนเอาแคร์ไปแต่งเป็นนิยายให้จิ้นกับเพื่อนนักเรียนชายในห้อง คนก็พากันชอบและแคร์ก็กลายเป็นเน็ตไอดอลที่มีคนรู้จัก จะโพสอะไรก็มีแต่คนแชร์คนไลค์และก็ตาม follow เธอเยอะไปหมด และแคร์ยังมีเพื่อนแว่นอีกหนึ่งคนที่เขาชื่อว่าเน เนจะคอยตามถ่ายรูปให้กับแคร์อยู่ตลอดเวลา ตัดมาที่เด็กสาวอีกคนนึงเธอชื่อว่าเกต เกตเป็นเน็ตไอดอลสาวเหมือนกัน ที่มีคนติดตามมาจากการใส่ชุดคอสเพลย์ เรื่องราวย้อนกลับไปเกตเมื่อก่อนเธอชื่อว่าก้อยเธอชอบแต่งตัวคอสเพลย์ถ่ายรูปมาก จนวันหนึ่งแจ็คทักเข้ามาหา และก็ชวนเกตมาเป็นแบบถ่ายรูปให้กับเขา เกตได้มาอาศัยอยู่กับแจ็คแล้ว เกตกับแจ็คพากันนั่งดูเฟซของแคร์ เกตไม่ค่อยชอบหน้าแคร์สักเท่าไหร่เพราะเธอคิดว่าแคร์ชอบแอ๊บแบ๊วเกินไป แต่แจ็คกลับปลื้มแคร์และติดตามแคร์มานานแล้ว เช้าวันต่อมาแจ็คเข้ามาหาเกตในห้องนอน ในห้องของเกตก็เต็มไปด้วยผ้าที่เอาไว้ตัดชุดเต็มไปหมด และเวลาแจ็คอยากได้ชุดคอสเพลย์แบบไหน แจ็คก็จะเอามาให้เกตตัดให้ เกตนึกย้อนไปตอนที่เขาอยู่กับแม่เลี้ยง และที่เขาตัดชุดเป็นเพราะว่าบ้านของแม่เลี้ยงเป็นช่างตัดเสื้อ แต่แม่เลี้ยงของเกตดูไม่ค่อยชอบเกตสักเท่าไหร่แถมยังใช้งานเกตหนักมากอีกต่างหาก กลับมาปัจจุบันตอนมืดเกตนอนเล่นคอมอยู่ อยู่ๆก็เหมือนจะนึกอะไรได้ ดีดตัวปึ้งขึ้นมาแล้วก็ไปหยิบชุดพละของนักเรียนญี่ปุ่นมาใส่ เป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมากๆ แล้วก็เดินเข้ามาหาแจ็คที่กำลังดูการ์ตูนจึกกระดืออยู่ เกตเดินเข้ามาก็สวมบทเป็นแคร์ที่เล่นเป็นนางเอกในนิยาย ถามแจ็คว่าเธอน่ารักไหม แจ็คก็ว่าน่ารักแต่ก็ไม่เท่ากับแคร์ แจ็คพูดไปก็เอามือลูบตัวของเกตอีกด้วย เช้าวันต่อมาเกตกับแจ็คก็มาซุ่มกันอยู่แถวๆบ้านของแคร์ พอเปิ้ลมารับแคร์ออกไป เกตก็ไม่รอช้าเข้าไปที่บ้านของแคร์ทันที และบอกกับแม่แคร์ว่าเธอเป็นเพื่อนแคร์ เธอเอาไฟล์งานมาให้กับแคร์ และเกตก็ขอแม่แคร์เข้าห้องน้ำ พอเข้ามาในบ้านแม่แคร์ก็ถามเกตว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกับแคร์หรอ เกตก็ว่าใช่ แม่แคร์เลยว่าเขาจะโทรบอกแคร์ให้ ถามเกตว่าชื่ออะไร เกตก็ว่าเธอชื่อเกตและภาพก็ตัดมาที่เกตเดินดูของในบ้านของแคร์หยิบถ้วยรางวัลของแคร์ขึ้นมาดูและก็ตัดมาตอนที่เกตถ่ายคลิปตัวเองใส่ถุงมือที่เปื้อนรอยน้ำแดงเช็ดคราบน้ำแดงจากโทรศัพท์อยู่เหมือนกับว่าตอนนี้เกตได้จัดการกับแม่แคร์ไปแล้วในระหว่างที่แม่แคร์กำลังโทรหาแคร์นั่นเองเกตถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆจนเข้าไปที่ห้องนอนของแคร์จัดการรื้อข้าวของของแคร์ออกมาเล่นมาใช้จนกระจุยกระจายไปหมดแจ็คก็เข้ามานั่งดูรูปแคร์จากในคอมด้วยดูไปก็ยิ้มปลื้มปิ่มไปเรื่องราวย้อนกลับไปตอนที่เกตใส่ชุดคอสเพลย์มาให้แจ็คยืนถ่ายรูปหลังจากถ่ายเสร็จแจ็คก็แต่งรูปโพสต์ลงเฟซและคนก็พากันเข้ามากดไลค์กดแชร์จนมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าพิมพ์ทักเข้ามาบอกว่าสนใจในตัวเกตชวนเกตมาเข้ากลุ่มแต่งคอสเพลย์ด้วยกันเกตก็ตกลงและหลังจากนั้นเกตก็ได้มาเจอกับพิมพ์และก็มีเพื่อนใส่ชุดคอสเพลย์ไปงานต่างๆเรื่องตัดกลับมาที่เกตกับแจ็คยังอยู่ที่บ้านของแคร์ระหว่างที่เกตเล่นสนุกอยู่แคร์เปิ้ลและเนก็พากันกลับมาที่บ้านเกตกับแจ็คก็เลยหาที่หลบทางข้างล่างของบ้านแคร์ก็บอกเพื่อนว่าจะขอไปหาแม่ก่อนแคร์เดินขึ้นมาบนห้องนอนก็เห็นว่าห้องโดนรื้อของกระจายไปหมดแต่เธอก็ยังหาแม่ไม่เจอเลยคิดว่าแม่เป็นคนทำสักพักเปิ้ลก็เดินตามแคร์ขึ้นมาแคร์เลยว่าเธอยังไม่เจอแม่เดี๋ยวเธอจะไปดูที่ห้องแม่ก่อนพอแคร์ออกไปเปิ้ลก็มานั่งอยู่ที่หน้าคอมของแคร์แจ็คก็โผล่เข้ามาจับตัวเปิ้ลไว้หลังจากนั้นแคร์เปิ้ลและเนก็ถูกจับตัวมาวัดไว้ด้วยกันเกตถามเนว่าเล็งคนไหนเอาไว้แคร์หรือเปิ้ลแคร์ใช่ไหมเกตเลยบังคับให้เนโซเดมาคอมแคร์ซะเนก็ต้องทำตามเพราะว่ากลัวแต่เนยังไม่ทันจะได้ทำอะไรแจ็คก็ลุกขึ้นหยิบโคมไฟฟาดเนจนนิ่งไปเกตก็ต่อว่าแจ็คใหญ่ว่าทำอะไรพอจัดการกับร่างเนเสร็จเกตก็มาบังคับให้แคร์ใส่ชุดนอนแล้วก็ถ่ายรูปยิ้มหลังจากนั้นเกตกับแจ็คก็พาแคร์เปิ้ลร่างของเนและแม่ของแคร์ขึ้นมาบนรถเพื่อที่จะพาไปบ้านของแจ็คเรื่องย้อนกลับมาที่เกตมางานคอสเพลย์กับพวกพิมพ์แต่เกตกลับเป็นจุดเด่นจุดสนใจจนเกินหน้าเกินตาพวกพิมพ์ก็ไม่ชอบหน้าเขาให้และเกตก็ได้มาเจอกับพี่เอิร์ธรุ่นพี่ของพิมพ์ก็เกิดปิ๊งปังกันได้คบกันและโซเดมาคอมกันกลับมาปัจจุบันเกตก็ให้แจ็คพาแคร์เข้ามาในห้องแต่เปิ้ลยังอยู่ในรถกับร่างของเนและแม่ของแคร์เปิ้ลพยายามหาทางหนีทางด้านแคร์ก็ให้แจ็คโซเดมาคอมแคร์ซะเพราะเธอรู้ว่าแจ็คชอบแคร์มากเกตก็ยังมาช่วยจับแคร์ไว้ด้วยอีกทันใดนั้นเองเสียงสัญญาณการขโมยรถก็ดังขึ้นเกตรีบวิ่งออกไปดูก็เจอเปิ้ลที่ดิ้นรนออกมาจากรถได้แล้วเกตเลยจัดการให้แจ็คจับเปิ้ลไปมัดไว้กับหัวเตียงในห้องเก็บของและก็กลับไปจัดการกับแคร์ต่อแจ็คจัดการโซเดมาคอมแคร์จนสำเร็จแคร์ก็ได้แต่ร้องไห้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแถมเกตก็ยังถ่ายคลิปตอนโซเดมาคอมไปด้วยอีกย้อนกลับมาวันที่เกตมานั่งสังสรรค์กับพวกเพื่อนของพี่เอิร์ธและพี่เอิร์ธกับเพื่อนก็พยายามมอมเกตเช้าวันต่อมาเกตไปเรียนปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือมีแต่คนมองเธอแปลกๆ เกดก็เลยเปิดมือถือดูก็เจอคลิปของตัวเองที่โดนกลุ่มพี่เอิร์ธลุมโซเดมาคอมถูกแชร์อยู่ เกดถึงกับร้องไห้โฮพยายามโทรหาพี่เอิร์ธเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด หลังจากนั้นเกดก็เลยมาขออยู่กับแจ็คที่บ้านของแจ็ค และเกดก็ได้เห็นพิมพ์โพสต์คลิปของเธอลง และใส่แคปชั่นว่าสมใจแล้วสินะ พวกต่ำๆต้องดังแบบต่ำๆนี่แหละ วันต่อมาเกดเลยรีบไปหาพิมพ์ทันที พิมพ์ก็ว่าเธอไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเกดตั้งแต่แรก และเกดก็ทำตัวเองทั้งนั้น กลับมาปัจจุบันเกดเข้ามาหาแคร์ถามแคร์ว่าทำไมต้องพยายามทำตัวแอ๊บแบ๊วทำไมต้องพยายามทำตัวเองให้ดัง แคร์ก็ว่าเกดอยากดังเหมือนเธอแต่ไม่มีปัญญา เป็นพวกขี้อิจฉาเหรอ เกดได้ยินก็โกรธมากลุกขึ้นไปฉีกรูปแคร์ที่แจ็คติดไว้เต็มห้องเอามาเขวี้ยงใส่แคร์แล้วก็บังคับให้แคร์ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็พาออกไปหาเปิ้ล เรื่องย้อนกลับไปวันที่เกดจะโดนแจ็คโซเดมาคอม เกดตกใจผลักแจ็คแล้วก็วิ่งหนีกลับมาที่บ้านของแม่เลี้ยง แต่พอเจอแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงก็พูดจาไม่ดีใส่เกดบอกว่าเขาไม่ได้อยากเลี้ยงเกดมา เกดได้ยินแบบนั้นด้วยความที่เศร้าอยู่แล้ว ก็จัดการกระซวกแม่เลี้ยงทันที พอแม่เลี้ยงนิ่งไปเกดก็โทรเรียกแจ็คให้มาหา แจ็คเห็นแม่เลี้ยงที่นอนอยู่ก็ตกใจ แต่เกดก็ไม่ได้สนใจอะไรชวนแจ็คขึ้นเตียง แล้วก็จัดการโซเดมาคอมกัน ทั้งๆที่แม่เลี้ยงยังนอนม่องเท่งอยู่ที่พื้น กลับมาปัจจุบันแจ็คเข้ามาในห้อง ก็เห็นว่าแคร์หายตัวไป ก็เลยรีบไปดูที่ห้องเก็บของ พอเจอเกดก็ว่าพวกเธอแค่เล่นกันเฉยๆ อยู่ๆแคร์ก็ยืนถือค้อนอยู่ด้านหลังแจ็คด้วยความที่โกรธแค้นมาก ก็จัดการเอาค้อนทุบแจ็คซะนิ่งไปเลย หลังจากนั้นเกดก็เอามือถือขึ้นมาถ่าย และบอกให้แคร์กับเปิ้ลมาถ่ายด้วยกันเหมือนตอนที่แคร์กับเปิ้ลชอบถ่ายด้วยกันบ่อยๆ ไม่พอเกดยังเอามีดปาดที่หน้าของแคร์ให้เสียโฉมอีกด้วย เกดถามเปิ้ลว่าทำไมถึงชอบแต่งนิยายเพ้อฝันนิยายลวงโลก เปิ้ลก็ว่าเธอแต่งมาจากใจจริงๆ เกดได้ยินแบบนั้นก็ว่าเปิ้ลตอแหล และเกดก็เดินออกจากห้องไป แคร์กับเปิ้ลอยู่ด้วยกันสองคนก็พากันร้องไห้ เปิ้ลนึกขึ้นได้ที่เห็นแจ็คนอนอยู่ก็รีบหากุญแจในตัวของแจ็ค แล้วก็เอากุญแจมาไขที่ล็อกเธออยู่ ทางด้านเกดที่ออกมาอัพคลิปของแคร์และเปิ้ลใส่แคปชั่นว่าไอดอลขี้แอ๊บกับนักเขียนขี้จิ้น และเกดก็เดินกลับมาที่ห้องเก็บของ ก็เจอแคร์ที่พยายามไขกุญแจอยู่ แคร์เลยบอกให้เกดรีบหนีไปก่อน แคร์เลยรีบวิ่งหนีออกมาเกดก็วิ่งตามออกมาด้วย แคร์เลยจัดการใช้ไขควงตรงนั้นทิ่มเข้าที่ท้องของเกด เกดทั้งเจ็บทั้งโมโห เลยดึงไขควงออกมาทิ่มที่คอของแคร์จนนิ่งไป เปิ้ลที่ช่วยตัวเองออกมาได้แล้วก็มาเจอแคร์นอนนิ่งอยู่ เธอก็โกรธมากที่ทำเพื่อนเธอแบบนี้ จะตามล้างแค้นเกด เกดก็รีบปีนกำแพงหนีออกไป เกดออกมาเจอกับรถที่ขับผ่านมาก็เข้าไปขอความช่วยเหลือ บอกว่าเปิ้ลจะจัดการเธอ พลเมืองดีก็ช่วยเกดไว้ให้เกดหนีขึ้นรถไป แต่พอขึ้นไปบนรถเกตก็พยายามจะบังคับรถให้ชนเปิ้ลแต่พลเมืองดีก็ขัดขืนจนรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางระหว่างที่เปิ้ลยืนมองรถอยู่รถอีกคันก็ขับผ่านเข้ามาแล้วก็ช่วยเปิ้ลกับพลเมืองดีเอาไว้แต่เกตกลับหายไปจากตรงนั้นแล้ววันต่อมาตำรวจเข้ามาที่บ้านของแจ็คก็เจอศพของแม่แคร์เนและแจ็คนอนอยู่แถมยังเจอหลังบ้านอีกสองศพหนึ่งในนั้นก็คือพิมพ์นั่นเองหลังจากที่เรื่องนั้นจบลงเปิ้ลก็มาเรียนตามปกติแต่สภาพจิตใจยังไม่ดีขึ้นชาวเน็ตก็พากันพูดถึงเรื่องที่เกตเป็นฆาตกรต่างพากันหาว่าเธอทำไปทำไมแต่บางคนกลับยกย่องเกตว่าถ้าน่ารักขนาดนี้ก็ยอมและภาพก็ตัดมาที่เกตยังมีชีวิตอยู่ยืนดูข่าวของตัวเองแถมเปลี่ยนลุคตัวเองตัดผมสั้นยืนยิ้มสะใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ด้วยจบลงไปแล้วสำหรับอวสานโลกสวยเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย